สวัสดีค่ะพบกับน้องดาวในช่วง Lovely Pet and Animal World นะคะ เทปนี้ก็เป็นเทปแรกนะคะ ที่น้องดาวจะนำเรื่องราวของสัตว์ต่างๆ มาให้ชมกันค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าเทปนี้เราจะนำสัตว์อะไรมาให้ชมกันค่ะ เป็นสัตว์ที่น้องดาวชอบที่สุดเลยค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะ น้องดาวใบ้ให้อีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆเห็นความน่ารักของน้องดาวไหมคะ แล้วเพื่อนๆเห็นหน้าน้องดาวแล้วนึกถึงสัตว์อะไรคะ โอ้โห แต่ละอย่างไม่ใช่เลยค่ะ น้องดาวเฉลยเลยละกันนะคะ วันนี้น้องดาวจะนำเสนอเรื่องราวของหนูแฮมสเตอร์ มาให้ชมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงสัตว์เลี้ยงที่น้องๆหนูๆให้ความนิยมกันมากในยุคนี้ หนึ่งในนั้นคงต้องมีชื่อเจ้าหนูแฮมสเตอร์อยู่แน่ๆ สัตว์ exotic pet ที่มีความน่ารักตัวเล็กและซุกซน จนทำให้หนูแฮมสเตอร์กลายเป็นสัตว์ที่ได้รับความนิยมของน้องๆหนูๆอย่างสูงในยุคปัจจุบัน หนูแฮมสเตอร์เป็นสัตว์ที่มีถิ่นกำเนิดแพร่พันธุ์อยู่ในทะเลทรายแถบภูมิภาคตะวันออกกลาง เอเชียกลาง ไปจนถึงเอเชียตะวันออก ส่วนคำว่าแฮมสเตอร์นั้นมาจากภาษาเยอรมัน แปลว่ากระพุ้งแก้ม ซึ่งก็เป็นลักษณะของเจ้าหนูแฮมสเตอร์นั่นเองครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะ ว่าน้องหนูแฮมสเตอร์ของเรา มีถิ่นกำเนิดมาจากไหน ทีนี้เราไปดูกันนะคะ ว่าน้องหนูแฮมของเรา มีความเป็นอยู่ยังไง เขากินอะไร และเขามีกี่ชนิดกันค่ะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มแรกเลยคือศึกษาก่อน เพราะว่าบ้านเราอ่ะจะชินกับการให้อาหารแบบเดิมๆอะค่ะ ก็จะมีพวกเม็ดทานตะวันอาหารแมว ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่อาหารของแฮมสเตอร์ เราก็ต้องศึกษาก่อนว่าอาหารของเขาในแต่ละพันธุ์ที่เราอยากเลี้ยงเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ศึกษานิสัยสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยค่ะ นิสัยเขาจะไม่เหมือนกันเลย ความอ้อนความดุมันจะไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ที่ต้องเตรียมจริงๆก็คือเงิน ใช่ค่ะ เพราะมันต้องซื้ออุปกรณ์เยอะ มันดูเหมือนเหมือนตัวเล็กๆ แต่จริงๆแล้วอุปกรณ์รายเดือนของลูกค้านี้ส่วนใหญ่ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่าห้าร้อยค่ะ หนูแฮมสเตอร์ก็บ้านเราหลักๆเลยถ้าแบ่งเป็นขนาดตัวก็จะมีเล็กกับใหญ่ ในพันธุ์เล็กเนี่ยเขาก็เรียกกันว่าพันธุ์แคะพันธุ์แคะที่นิยมเนี่ยจะเป็นพันธุ์ Winter White อ่า Winter White Robo แล้วก็แคมเบลที่ฮิตสุดก็เป็น Winter White ค่ะ แล้วก็แคมเบลเนี่ยจะเลี้ยงน้อยสุดเพราะว่าดุมาก แต่ว่าสีเขาจะสวยมากเยอะมากค่ะ แล้วก็ส่วนพันธุ์ใหญ่ก็จะเป็นพันธุ์ใจแอน เขาจะเชื่องตัวใหญ่จับเต็มไม้เต็มมือแต่บางคนที่กลัวขนาดตัวเขาก็จะไม่ค่อยเลี้ยงกันค่ะใจแอนก็จะสีเยอะเหมือนเหมือนกับแคมเบล มีสีให้เลือกเยอะมากค่ะ อ่า อันนี้เป็นสายพันธุ์ Winter White อันนี้เป็นสี basic เลยค่ะ สียอดฮิตที่เลี้ยงกันมากที่สุดก็คือสี normal มันจะเป็นสี สีในบ้านเราที่มีเยอะมากๆ แล้วก็นิสัยเขาก็คือ เชื่องน่ารัก แต่ว่าติดขี้เกียจเหมือนกันก็คือกินนอนกินนอน ถ้าเกิดว่าเด็กๆหน่อยก็จะเล่นซนหน่อยอะค่ะ แต่ว่าพันธุ์นี้จะเชื่องง่ายมาก ถ้าถ้าได้ Winter White แท้มาก็จะเชื่องอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า ไปเจอ Winter White ที่ผสมกับแคมเบลมานิสัยเขาก็จะดุนิดนึง แต่อย่างนี้ถือว่าน่ารัก แคมเบลเนี่ยมองเผินๆแล้วมันจะเหมือน Winter White มากเลยค่ะเรื่องสีเรื่องขนาดตัวแล้วก็แต่ว่าเราจะสังเกตได้ง่ายๆสุดเลยก็คือเอาเขาใส่กรงพอใส่กรงปุ๊บผ่านไปสองวันเขาเขารู้แล้วว่าในกรงเนี่ยคือบ้านของเขาเป็นพื้นที่ของเขาถ้ามีเราหรือมีอะไรก็แล้วแต่แม้แต่เศษกระดาษเล็กๆเข้าไปในบ้านเขาปุ๊บเขาจะคว้ากระโดดกัดทันทีก็คือถ้าเป็นคนก็เลือดเลือดเลยอะค่ะเลือดซิบเลยก็เขาจะกัดแบบไม่บรรยะบรรยังเลยเพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ที่หวงถิ่นมากหวงบ้านมากวิธีจะจับเขาออกมาเล่นนี่ก็คือเราหาถ้วยหรือแก้วอะไรไปช้อนเขาออกมาจากบ้านพอเขามาอยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่บ้านเขาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นคนละคนก็คือเชื่องมากน่ารักมากเลี้ยงได้จับได้อุ้มได้ฟัดได้หมดเลยค่ะอันนี้คือแคมเบล อีกสายพันธุ์หนึ่งจะเป็นสายพันธุ์โลโบโลโบเนี่ยบ้านเราเลี้ยงกันน้อยด้วยความที่ราคาเขาจะสูงกว่าพันธุ์ Winter White แล้วก็เขาจะอ่า เขาเรียกว่ายังไงอะเชื่องยากจับยากจับไม่ได้เลยจับ คือจับยากมากคือของนี้เคยเลี้ยงเชื่องตัวหนึ่งก็คือเขาขวบหนึ่งแล้วคือปีหนึ่งอะค่ะกว่ากว่าที่เขาจะเชื่องคือมันยากมากแต่ว่าเขาจะอายุยืนกว่ามากๆเลยระยะเวลาการตั้งครภ์อะไรเงี้ยก็คือ จะนานกว่าพันธุ์อื่นๆแล้วก็แต่ว่าเขาจะดีตรงที่ว่าเขาซนเราจะเห็นเขาเล่นตั้งแต่เด็กจนแก่เลยเล่นเดี๋ยววิ่งคือถ้ามีของเล่นเยอะพันธุ์นี้ไม่เป็นไรเลยไม่เปลืองเงินค่ะ
Old MacDonald had a farm, E I E I
อันนี้เป็นสายพันธุ์ใจแอนใจแอนนี่คือจะใหญ่ที่สุดแล้ว ก็คือ นิสัยของเขาเนี่ยจะเชื่องแล้วก็น่ารักมาก แต่ว่าพอพอโตขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็จะแค่กินกับนอน แต่ว่าถ้าตอนเด็กๆหน่อยอะถ้าเราเพิ่งได้มาแล้วเขาดิ้นหรือว่าเขาขี้ระแวงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเป็นนิสัยปกติของแอนเด็ก เขาก็จะกระโดดเก่ง วิ่งเก่งหนีเก่ง แล้วก็ นิสัยส่วนตัวที่เด่นชัดที่สุดคือใจแอนเขาเป็นพันธุ์ที่ฉลาด เขาจะหาวิธีหนีออกจากกรงจากที่เลี้ยงได้แบบเก่งมาก ก็ต้องระวังเรื่องนี้นิดนึง แล้วก็ ที่เห็นสองวงนี้จะเป็นต่อมกลิ่นของเขา เป็นใจแอนตัวผู้อะค่ะ จะขึ้นข้างๆ อันนี้ถ้าเห็นน้องแฮมมีจุดสองกลมอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ อ่า เทคนิคที่ทำให้น้องแฮมเชื่องก็คือมีเวลาหนึ่งคือมีเวลาให้กับเขา เวลาเราเลิกงานนะคะห้านาทีสิบนาทีไม่ได้มากเลย ก็คือเปิดกรงแล้วก็เคาะเรียกเขาเดี๋ยวเขาก็จะเดินมองๆแล้วเราก็ให้อาหารให้เขารู้นะว่าเราเนี่ยคือคนให้อาหารเขาแล้วก็ถ้าเขาทำดีทำน่ารักเวลาออกมาเล่นนิ่งๆแล้วก็ให้ขนมเขาก็คือให้ขนมอะค่ะพวกหนอนพวกอะไรก็ได้พวกดอกนมอะไรเงี้ยให้เขาชิ้นหนึ่งแล้วต่อไปเขาจะรู้แล้วว่าถ้าเขาทำแบบเนี้ยเขาจะได้ขนมหรือว่าถ้าเขาออกมาเล่นกับเราเงี้ยเขาจะได้ขนมเขาก็จะเชื่องขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนศึกษาก่อนเลี้ยงมากๆ แล้วก็มีความรับผิดชอบนิดนึง เพราะว่าถึงแม้เขาจะตัวเล็กก็คือนี่เห็น ปล่อยทิ้งมั่ง ขายทิ้งมั่ง แล้วบางทีก็เพาะเล่นๆนะคะ เพาะก็คือเขาเพาะเขาก็เหนื่อยนะ ถ้านึกถึงเราเราท้องเราคลอดก็ก็เหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็ เลี้ยงแล้วก็คือต้องเลี้ยงให้ให้ตลอดรอดฝั่งอะค่ะ เขาเนี่ยถือว่าอายุสั้นที่สุดแล้วนะในบรรดาสัตว์ทั้งหลายก็คือสองขวบสามขวบเขาก็ไม่อยู่กับเราแล้ว ก็คือให้รับผิดชอบชีวิตเขาหน่อยเพราะว่าถ้าไปอยู่ในธรรมชาติหรือไปปล่อยในป่าอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่สามารถอยู่ได้ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเรื่องราวของหนูแฮมสเตอร์ อย่าลืมนะคะว่าสัตว์ทุกชนิดก็มีหัวใจ ต้องศึกษาความพร้อมก่อนที่จะซื้อมาเลี้ยงนะคะ และที่สำคัญเลี้ยงเพราะรัก รักและห้ามเลิกเลี้ยงนะคะสำหรับวันนี้น้องดาวต้องขอลาไปก่อนอย่าลืม กด subscribe น้องดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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